สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ บรรยากาศ ช่วง ตื่นนอนใหม่ โอ้ยมาฮอดพี่ตีสองพี่น้องเอ้ย โดยประมาณตีหนึ่งกว่าๆนอนตัวบัดนี้หลับยาวเลยบัดนี้เอ้ย
เดี๋ยวอยู่ท่านั่นดินอนตื่นอยู่
อ๋อกำลังนอนดีลมเย็นเย็น
กำลังนอนดีเอาให้มันนอน
โอ้
อยู่ใส่สวนน้ำอยู่ใส่เนี่ย
จักแล้วผมว่าในหูจักยังอยู่เขาก็ตื่น <laughs>
คลิปแรกคือกันเนาะกูตื่น
อีหลี จักอยู่ไสสวนน้ำมันก็ตัวเข้ามา
ว่ามันจานพานอยู่นี่บ่
โอ้
อันนี้ก็จะล้อมหัวไว้ที่เป็นสวนน้ำตัว
สิแม่น สิแม่นละติเนาะ
ถ้าสวนผักก็จะก็ยังล้อมหัวแม่
<laughs> เออมาดีมา สวน เอองั้นขึ้นมาสวนก็ออกมาแล้วที
ว่าสวนก็จะก็จะออกหัวไว้ตัว สวนน้ำที่นี่อ่ะ
เออแม่นอีหลี
ล้อมหัวไว้
เออ เออเนาะสวนผักมันก็อ้อมหัวติสวนน้ำมันก็สิอ้อมหัวกันละติเออเนาะ เข้าตาเข้าตา ขึ้นเป็นไข้พี่น้องเอ้ยไข้ขึ้นไข้ขึ้นปวดหัว เออแต่ว่าบ่มีน้ำมูก นะครับไม่มีน้ำมูกแต่นี้ตื่นมาตันดัง แต่ว่าอาการปวดหัวเมื่อวานนี่เพลียพี่น้องครับเพลียเหนื่อย อ่าทานอนไหม ศิลปินใหญ่ อันนี้รถเราก็ได้นอนตะเวนอยู่ครับได้นอนแต่ตีตีสองหมดละ จนมาฮอด เมื่อกันเนี่ยสิบเอ็ดโมงตื่นมาก็ฟ้าวถ่ายคลิป ถ่ายบรรยากาศพี่น้องเมืองครับเอ้อผู้เฒ่า ผู้เฒ่าไปไสวะ เพิ่นมาหลายเที่ยแล้วเด้ มันเวียนอยู่นำมื้อนี้ล่ะ อืม โอ้ อ่าบรรยากาศ หันหน้าออกไปทางพี่ร้านค้า ร้านกับข้าวพู้นครับร้านกับข้าว บ่ได้ย่างไกล บัดนี้ย่างแต่แม่เกิบบ่ได้ใส่ ฟ้าวหลาย เกิบบ่ได้ใส่ เออ นี่ล่ะ ป๊าด เสี่ยเนาะ เสี่ยคือนั่งขาไขว่ห้างแท้วะ พู้นแหล้ว <laughs> จอดนั่นล่ะติ สวัสดีครับ กำลังลงคลิปเลยเนาะ เออ คุณพ่อเฮ็ด เฮ็ดแล้ว โอ้ เจ็บตีน เกิบก็รู้จักใส่ ซั่วแท้วะ เขาเจ้าตั๋วข้อยหยับรถตั่วหนิ ที่แรกจอดนี่เดะ จอดนี่แล้วนอนจนว่าแจ้ง ตื่นมาเห็นรถซาบลาบอยู่ เอ้อ แต่ว่าลมเย็นเย็นอยู่ครับ ลมดีแรง นี่เห็นบ่ ลมบ่อยบ่อยนอนดี ไม่ต้องสตาร์ทรถไม่ต้องมีพัดลม นี่คันไปบ้านเราจั่งซี้ล่ะ โอ้ย เมื่อคืนเกือบบ่มุ้งงานเพิ่นพี่น้องเอ้ย เมื่อยหลาย ป๊าดโถ คุณนาย เกือบบ่มุ้งงานเพิ่น เมื่อย มันเพลีย มันเมื่อย มันอันนี้ เอิ้นหยัง มันไข้เนาะ มันไข้ โอ้ย มีแรงเฮ็ดงานได้ก็สุดยอดแล้ว จั่งใดแฮ่งเล่นแฮ่งจ่มไปหน้า เจ็บคิงไปหน้า โอ้ย ปวดหัว ตัวร้อนขึ้น โอ้ย ตายตายตาย อีพ่อเอ้ย ลูกหลาน มีแรงอยู่ ไคอยู่ครับ ฮอดเต้ยลา แต่ว่าก็ ช่วงเต้ยลานี่ขอลงมานอนพัก บ่ซั้นบ่ได้ มากินยาสี่เม็ด กินครั้งเดียวเลยสี่เม็ด พาราพี่น้อง เอ้อ กินเข้าไปปึ๊บนอนจักสามสิบนาที ไคแหน่อยู่นะครับ รู้สึกอาการดีขึ้น เล็กน้อยนะครับ อาการดีขึ้นเล็กน้อย โอ้ย พี่น้องเอ้ย สวนน้ำ จักหน่อยสิไปอาบน้ำ สิบบาทว่าซั้นว่า อาบน้ำสิบบาท อาบใส่บุสิบบาท ก็สิร้านค้านี่ตั่ว พรุ่งนี้ก็วันสุดท้ายแต่บ่ท้ายสุดครับ มื้ออื่นอยู่กระทุ่มแบนสมุทรสาครงานใหญ่ครับ งานวัด วัดเสาไห้ มื้ออื่น แล้วก็กับอีสานบ้านเรานะครับ กับอีสานนี่ก็สิ ก็สิยิงยาวเลย เล่นแล้วแล้ว เล่นเสร็จก็ยิงยาวเลย กลับบ้านเรา ไปที่อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ จังหวัดบุรีรัมย์ บุรีรัมย์ โอ้ย อากาศเย็นครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย วันหยุด เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะครับ เพราะว่าวันนั้นพาลูกไปเที่ยว ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ พ้อคลิปต่อไป สวัสดีครับ